เต็งหนึ่งครับเมื่อสองดาวย้ายราศีนะครับคือดาวพุธและดาวอังคารได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับเป็นปรากฏการณ์การยกย้ายดาวทั้งสองดวงนะฮะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับการย้ายครั้งนี้ครับย้ายในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงนะเขาเรียกว่าดวงแข็งดวงแน่นๆเป็นดวงแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีนะครับดาวอังคารนะครับแปลความหมายคือการต่อสู้ไงสู้แล้วรวยสู้แล้วปังช่วงนี้นะครับส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นเทพแห่งการสื่อสารการเจรจาไงใครค้าขายจะเฮงจะปังโดยเฉพาะครับปากของคุณเนี่ยจะพารวยอุ้มทรัพย์อุ้มโซ่ครับแต่ราศีเมษมีนมิถุนพฤษภตุล กันครับ เจาะลึกนะลงรายละเอียดนะครับในแต่ละราศีนะครับว่าเมื่อดาวย้ายแล้วเนี่ยจะส่งผล จะเป็นจุดแข็งทางด้านไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อ้าวราศีเมษและราศีมิถุนครับสองราศีกลุ่มนี้ครับต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณนะครับดาวประจำตัวมีความแข็งแกร่งมากแข็งแรงมากแปลว่าช่วงนี้จะเริ่มคึกคักมีพลังมี energy ในการที่จะ ผลักดันมีการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าจะไปสมัครงานนะครับหรือไปสอบชิงทุนไปสอบเรียนต่ออะไรก็ตามบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะเข้า winner เลยนะ นะฮะเพราะดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่แข็งดวงแกร่งใครที่คิดร้าย ศัตรูก็จะแพ้ภัยนะครับเป็นจังหวะดวงโอกาสแล้วนะครับเรียกว่า ฟ้าเปิดนะฮะดวงช่วงนี้ทั้งสองราศีครับแต่แถมอีกนิดนึงครับโดยเฉพาะคนราศี มิถุนนะเออตรงนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยตำแหน่งดวงดาวอีกหนึ่งดวงครับคือดาวอังคารครับเป็นดาวตัวแทนโชคลาภของคนราศีมิถุนครับคุณก็จะมีโชคนะจะมีโอกาสดีๆเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของลาภลอยไงใครที่ชอบเสี่ยงโชคลุ้นนะก็จะมีเกณฑ์มีโชคเข้ามาแบบก้อนใหญ่เพราะตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตรแปลว่าก้อนใหญ่เข้ามาเออเรียกว่าดวงของคุณก็เตรียมเฮในเรื่องของเรียกว่าเรื่องของโชคในช่วงนี้กันได้เลยนะครับ และราศีต่อไปครับคือราศีพฤษภและก็ราศีมีนนะครับสองราศีนี้นะต้องบอกว่าจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของการเงินไงเพราะตำแหน่งการเงินนะครับแข็งมากเออนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองนี่จะเข้ามาแบบจุกๆแน่นๆจัดหนักจัดเต็ม นะครับใครที่มีหนี้สินมีปัญหาเรื่องของการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะในจังหวะดวงดาวย้ายเนี่ยก็จะราบรื่นนะครับก็จะมีเงินเข้ามาเป็นก้อนนะไม่ใช่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเป็นก้อนใหญ่เข้ามาหนักๆนะครับเพราะดาวการเงินของคนราศี พฤษภครับก็คือดาวพุธนะโคจรเดินหน้าเร็วด้วยนะได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับแปลว่าคุณจะเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันแบบงงๆไงแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนการเงินของคนราศีมีนนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนนะโคจรครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีไงก็คือเงินจะเข้ามานะครับเขาเรียกว่าก้อนหนักก้อนใหญ่นะครับก็เป็นจังหวะดวงชะตาของทั้งสองราศีในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการเงินเข้ามาแล้วนะครับถือว่าจะมีข่าวดีนะครับผมและก็ราศีต่อไปครับคือราศีตุลนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับดวงชะตาของคุณครับเป็นจังหวะที่โดดเด่นนะครับโดยเฉพาะดาวพุธเนี่ยครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะคือชื่อเสียงไงสุภะคือการเดินทางไกลนะครับ คนราศีตุลคุณจะมีชื่อเสียงนะครับช่วงนี้นะชื่อเสียงของคุณเนี่ยจะสร้างเม็ดเงินนะครับชื่อเสียงคุณจะสร้าง คนรักความรักเออหรือคนรอบข้างเข้ามาหาคุณดึงดูดเลยดาวอังคารครับเป็นตำแหน่งดาวการเงินด้วยแล้วก็เป็นตำแหน่งดาวคู่ครองคนรักได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีไง แปลว่าคนราศีตุลเนี่ยช่วงนี้นะทั้งเงินทั้งเรื่องความรักทั้งความสำเร็จจะเข้าหาตัวแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถือว่าพลิกชะตาคนราศีตุลเลยนะฮะแล้วก็คุณก็มีเกณฑ์เดินทางไกลนะมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยเดินทางไกลไปติดต่อสื่อสารไปเจรจาไปทำธุรกิจ กิจกรรมหรือแม้บางคนนะไปเรียนต่อนะครับอันนี้หรือไปดูงานไปสัมมนาแต่ถือว่าดีนะถ้ามีโอกาสต้องรีบไปนะครับเพราะสุภาพแปลว่าต่างถิ่นต่างแดนไงก็จะส่งผลในเรื่องของความสำเร็จของคุณนะตอนนี้คนราศีตุลเนี่ยหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมด นะครับผมเป็นจังหวะที่ถือว่าดวงชะตามีเกณฑ์ทิศทางที่ดีอีกหนึ่งราศีในจังหวะดวงดาวย้ายครั้งนี้ครับ และราศีสุดท้ายนะครับคือราศีกันนะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันครับราศีกันนี่โดดเด่นมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงานนะ เออดาวตำแหน่งการงานของคนราศีกันคือดาวพุธเนี่ยครับโคจรยกย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีและเดินหน้าเร็ว บ่งบอกว่าคนราศีกันจะมีงานเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เมกะเทรนเมกะโปรเจกต์เข้ามานะเพราะตำแหน่งดาวเนี่ยการงานคือดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วตำแหน่งเกษตรไงมันเป็นก้อนมันมั่นคงไง เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าคนราศีกันเนี่ยนะครับช่วงนี้งานของคุณแน่นแน่นะครับคิวทองฝังเพชรเข้ามาแบบรัวๆมีงานก็ต้องมีเงินตามมาเพราะดาวจังหวะดวงของคนราศีกันเนี่ยแหมดวงดีนะครับแล้วดาวพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งหรือดาวประจำตัวดาววาสนาของคนราศีกันด้วยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นโอกาสนะครับที่ดีมากๆนะครับคุณจะเจอข่าวดีเป็นจังหวะที่โดดเด่น ในเรื่องของงานและก็เงินนะครับเงินก็จะเข้ามาเหมือนกันเพราะงานดีไงความก้าวหน้าก็จะเกิดใครที่ย้ายงานเปลี่ยนงานหรือต้องการที่จะทำงานอิสระก็เป็นจังหวะโอกาสช่วงนี้ถ้าตั้งใจทำนะรับรองครับคุณมีโอกาสที่จะมั่นคงนะครับเรื่องของงานอย่างแน่นอนครับก็ทั้งหมดหกราศีนะครับกับการโคจรดวงดาวสองดวงย้ายนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับถ้าชื่นชอบนะอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้พี่หมอด้วยนะครับแล้วก็จะนำนะครับการพยากรณ์ของดวงดาวที่โคจรยกย้ายเปลี่ยนแปลงส่งผลอย่างไรนะครับ เอามาทำเรื่อยๆไงมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันในโอกาสต่อไปนะจ๊ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ